คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กๆและเยาวชนที่อายุต่ำกว่า 500 ปี จึงอาจทำให้เกิดพฤติกรรมลอกเลียนแบบได้ เด็กๆและเยาวชนควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพมาในการรับชม
ไม่เคยเล่นมาก่อน
เออเหมือนกัน พร้อมอ่ะ
โอ้ fuck level 236โป้ โป้เข้าเลยใช่ไหม
yes
กดเลยนะ shooting สเต็งสเต็งนี่อัพจากไหนวะ
ไม่รู้ใช่
โอ้ยไอ้เชี่ยลงพนันลงพนันได้ด้วยเอาว่า
กูลง1,000เลย
เอาประมาณนึง
กูด้วย <laughs> ไม่ลงสัก 10,000 10,000นะเหี้ย
บอกเลย เออน่าจะลงสัก10,000คนรวยเขาทำกันโอ้โห
ใช่ถ้าแพ้ กูฆ่าตัวทิ้ง
ได้ไงวะ
ถ้าแพ้กูฆ่าตัวทิ้ง
ใครเสิร์ฟเขาเสิร์ฟเขาเสิร์ฟ
โอเค
ไงวะ ไป
เอ้ยเอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
เอ้ยกดนี่เลย อ๋อ
โอ้ แพ้เดี๋ยว
มัน WSD ได้ตัว ก็ว่าอยู่
ใช่ใช่ใช่
โอเคโอเคเกิดการเรียนรู้ป่ะ
มันเดินหน้าได้เหรอเดินหน้าได้เหรอ
ใช่ใช่ ใช่เลยน่ะหันหลังได้
อ๋อแต่เสิร์ฟยังไม่ได้
บัส
ไป
เอ้ย
ไป
เอ้ย
เออ
เอ้ยเรียบร้อย
โอ้ยโอ้ย1,000 1,000
กดกับไอตัวสักอย่าง <laughs> มาตี มากดว่างกันไป
เสิร์ฟอีกแล้ว เสิร์ฟอีกแล้วไป
เอ้ย
เออ
เอ้ย
เฮ้ยเออเออ
ตื้อ
เออ
หรือเปล่าตื้อว่ากดไปแล้วบ้างครับเลย
เออ
เฮ้ยยาเอ้ยนี่ทำด้วย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย เกมหมอ มีกบไหมเกมนี้มีกบไหมน่าจะมีนะ
มี ตีได้ตีได้ไอ้เหี้ยบ้างลามไปกัน กดทำเหี้ยอะไร ไม่ได้บ้าง
โอ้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 โอเค อืมอ้าว
อ่ะ
อ้าวกูฟาว เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ให้โดนคน
ตีแม่ง
ห้ามใช้กำลังนะ
โอเคกูบังเลย มาเหี้ย ไอ้ออกโอ้ยเหี้ย
อ้าวฟาวฟาวกู
มันออก
ไม่ได้ไม่ได้
ออกแสดงเลยเมื่อกี้
เฮ้ยเปลี่ยนฝั่งเหรอใช่ปะ
เฮ้ย ใช่ใช่กูตาเสิร์ฟแล้ว
อ้าว
ไอ้วะ กดออกนะเหี้ย
อ้าว ให้มาอยู่ข้างบน
ฮะเดี๋ยวนะ
เฮ้ยจัสติน
ยังไงนะ
ให้มันอยู่เส้นสีแดง
เอวเล็กเดียว เนี่ยเส้นสีเตะ
ข้างบนข้างบน เล่นเทนนิส
มันทำยังไงวะไอ้เหี้ยนี่กูอยู่เส้นบนนะ
เดี๋ยวรอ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 ไม่ก็รอให้เส้นรอให้เส้นขาวอะ
อ่ะไอ้นั่นกดอะไรค้างไหม
ไม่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  เห็นไหมเห็นไหมมันขึ้นลงไหม ก็คือคลิกซ้ายก่อนคลิกซ้ายก่อนอ่ะแล้วมันจะขึ้นลง
กดแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมขึ้นลงไหม อ้าวไม่เห็น
เห็นแล้วคือมันต้องคุมไง
เออ
ไม่ก็ปล่อยเดี๋ยวมันเรารอกะจังหวะเอา
อ่า
ใช่ไหม
เอ้ยคอปไอ้คอป
อ๋อเลยละ
ไอ้คอป
ฮะ เล็กเล็ก
ดิสเก่าดิสเก่ากูโดนระงับชั่วคราว
มี โดนนะ
เอ้ย กูไปเลื้อน
อย่าเล่นขอบเลยเย้
ตะบันเนี้ย
โอ้เล่นขอบเล่นขอบโอ้เอาโกโกโก
เฮ้ยจานมันเล่นต่อ
จ้า เล่นขอบเล่นขอบเอาเล่นไหน
เล็กเล็กอ่ะเหี้ยไปหน่อย เล่นขอบ
จานเล่นขอบ
ขอบแม่ง
เจอผมนะเจอผมหลังสนามนะครับนี่เทนนิสจะหักให้ดู
เออ
เดินหมดเลย
นี่เลย
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยนี่ไง ไป
เอ้ย เย้เกมแค่นี้กูเล่นไม่ได้
คำถาม
มาเจอผมในชีวิตจริงดิ
กับขอบแม่งเร็วเร็วเร็วกลางแล้วกันเล่นกลาง
ผมรออยู่นะครับ professional
นี่เลย
นี่ไง
เอ้ย
โอ้
เออเอาไป เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
เอ้ยเอ้ยอันนี้หนูนะตอนนู้น
ไม่ดู
มันแม่ไม่ดุไอ้เหี้ย
เริ่มเลย
อีกก็เปล่าไอ้หนุ่ม เดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวไปหากอล์ฟมาเล่นดีเซนตีกอล์ฟ
เออ แนบ
อย่าดูถูก GTA ครับ GTA มีอะไรให้เล่นเยอะ
จริงครับจริงครับ ตีดีตีก๊อปนึง
ไป
งัดคอ
ติ๊กเซ็กซี่
อ้าวตึ๊ก
เออมันมีงานข้อด้วยแต่งานข้ออยู่แถวนอกเมือง
เออ ใช่ อยู่ไอ้ตรงไอ้
เฮ้ยชนะแล้ว
ใช่
ครั้งแรก อ๋อสามรอบรอบที่สองป่ะ
ใช่ เฮ้ยเฮ้ยตอนกูโดดไปโดดโดด
ชนะจังวะ เซิร์ฟโอ้
จับจับ จับ
ไป โอ้จานจานมาเล่นของจาน
ออกไม่ออก ออกออก
จานจานแม่งเล่นไกล
เหี้ย เอาตัวละครเล็งเองก็ติกูไม่เกี่ยวนะ
โอ้ โอ้ จาน เจอเจอเจอ เจอ
ถอยไปกลางดีกว่ากลาง
ดิสโคป
ตีดาวตีดาว เออเอ้ย
ไอ้ โอ้กูฟ้าว
นี่ เย้
แม่งเอ้ยกู
จริงจริง
เป็นเรื่องรุ่มเลย
เริ่ม ใจเย็นไอ้หนุ่ม
เริ่มเครียดเริ่มไม่หนุก
แบบ
กูฟาวอีกแล้ว เฮ้ยฟาวแพ้วะ
เออ
เอาเอ็ดเอ็ดคือที่อะไร
ไม่รู้
อ๋อ
ไม่บี
ได้อยู่ได้อยู่มีแต้มมีแต้ม
เดินไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ย เล็กก่อนเล็กก่อน ชิปได้เหรอเฮ้ยชิปเพี้ยนเฮ้ยท่าเพี้ยน เอ้ย
คืออะไรชิป
แมน
เอส
เทป คือเฮีย
ได้แต้ม
อ๋อ โอเค
เออได้แต้มส่งแล้วมันไม่ได้
ตามเรื่องตามเรื่อง เริ่มเจ็ดเริ่มเจ็ดเฮีย
อ้าวส่งตรงๆแล้ว
ไม่ง่ายดิ ตรงตรง
เฮ้ยกูตีทำไม
ตีตีไล่ยิงกูดิ เฮ้ยเพื่อนไล่ยิงกูเพื่อน
ไม้ต่อไปจะไม่ใช่ไม้เทนนิส
ไม่มา
ไปครับ
โอ้ยเหี้ย
อ้าว ผมเอด
คนเดียว
เอานำไม่ใช่ชนะแน่นอนผม the best
เงียบปาก เย้
ไป
อย่าไป
ไป
อย่าบอกเว้ยไปดูที่ขอบแม่งเงี้ย
ไป
ดูขอบแม่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขียดเขียดเขียด
โอ้
เขียดเขียดเขียด เขียดเกิดการเขียด
กูถอดแว่นเลย
อะไร
ถอดแว่นเลย ถอดแว่นเลย
เหี้ย กระแดบเลย มันผีเข้า
ไป
ขอบเลย
ไป
ขอบเลย
โอ้ย
เอออะไรอะไม่ได้อะ เจ็บเลยเปิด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  อะไร อยู่ข้างหน้าเลยอยู่ข้างหน้าข้างหน้าเรากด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 เวลาว่างกดทำงี้ไหม เฮ้ยเหี้ยลืมดู
เฮ้ยนี่คืออะไร
เฮ้ย
อ๋ออ๋อ
เหี้ยเหี้ยไอ้
อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว spacebar ตีหลังถ้ามันมาด้านหลังเรากด spacebar ถ้าว่าถ้าอยู่ข้างบนกด shift โอเค โอเค โกงเลยโกงเลย โกงเลย
ไม่ได้หรอก
เฮ้ย
อ๋อขอบแม่ง เย้
เกมแค่เกมแค่เกมแค่เกม
เกมเกมเกมสิ
เออแค่เกมแค่เกม
เกมมึงโง่เลย
แค่เกมโง่ๆจะจริงจังทำไมวะ
เออ จริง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 เอาไป เอาไป เหี้ย
แค่เกมแค่เกมเถอะแค่เกม
เกมเกมอะไรเกมอะไรเออจริงจริงจริง
เต็ม เต็ม เดี๋ยวว่า
เฮ้ย ไป
เฮ้ย
เกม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 
เก่งเลยเก่งเก่ง
เกมเกมอะไรเกมคิดมากคิดมากคิดมากเลยคิดมาก
กูอยากคลิปนี้ชิบหาย
ตีมากันอยู่
เออเก็บไว้เก็บไว้ เก็บเก็บเก็บ
เกมอะไรเกมละ
มาเลยมาเลย
ไป
บ๊ายบาย
แคปรูปจะได้แคปรูปจะได้อันนี้
กลับมากัน
แคปรูปหน้านี่จะได้ กดไปเลย
กลับมา
เราได้เราได้เราได้
อะไร
นี่เลยก็ กดตัวนี้
กด
กูด้วยกัน
เนี่ยมากด ปิดคุณลบ
เนี่ย
กดผมลดเสียงมาลดเสียงแล้วก็คุณปิดเครื่อง กดทำกัน ข้างมา มาละ
ก็มันก็เหมือนกันนี่หว่า
เออเหมือนกันเตะ กดเล็งกันไปกัน อับไป นี่ เฮ้ยเอาไป
โอ้
ให้เกมให้เกมให้เจนเจนเจนเย็น
เกมเกมเกม
เจมจุ่มมาเจมจุ่มเกมอะไรเกมอะไร
เกมเกม
เกมเกมเกม
แค่เกมแค่เกม เครียดทำไมวะ
เกมอะไรเกมอะไร เออจริงเถอะ
เครียดคือคนโง่ไอ้เหี้ย
กด
ฟังคำกูไว้
คือโง่โมคือว่ายิงลิงกอริลลาบาน่าคือกูไอ้เหี้ย
เออใช่ เหี้ย
กินหมูไม่เคยขาดละหมาดไม่เคยมาใครดีมา ไอ้เหี้ย
ไหน
กินหมูไม่เคยขาดละหมาดไม่เคยมา
เหี้ย แค่เกมแค่เกมแค่เกมเราตั้งสติกับเกมตั้งสติกับเกมแล้วก็เล่นได้เว้ย
ติ เออจริง จริงจริงจริง
ตั้ง โอ้
ติเกม
ตั้งสติกับเกมเนี่ยแล้วเมื่อไหร่มันจะจบเว้ยกูเล่นสามรอบทำไม มันออกได้ไหมออกได้โอเคเดี๋ยวรอบนี้รอบ
เออ เดี๋ยวกันแล้วเฮ้ยเปิดไป
ไป
เฮ้ย ไป ชี้เอ้ยทันดีอ่ะเฮ้ยเอ้ยทันเอ้ย
ไป ไป ไป
เอ้ยตีเอ้ยทัน
ไปครับป้า
ฮึบ ไป ให้เกมให้เกมให้เกมเพื่อนใจเย็นใจเย็นให้เกมให้เกม บดยังย้องบดยัง
เดี๋ยวไม่ได้เจอกันนานนะนานๆทีได้เจอกัน
เออนี้เจอกัน
ดีละไอ้กูแสบคอ
เออเย้ นานๆมามันแรงแสบคอเลยเย้เอาไป ให้เกมให้เกมให้เกมเออตุเจียนเถอะซับเหงื่อซับเหงื่อเถอะ
จอดจอด
ถึงกับซับเหงื่อเลย
เชี่ยกูเช็ดหน้ากากไอ้เหี้ย
เช็ดเขีย กด
เหงื่อทะลุหน้ากากไอ้
อุ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแขนสั้น
อ้าว ขับดับต้อง50 win เหรอไม่เด็ดอ่ะ ถึงจะจบ
ประมาณนั้นนะแต่เราเล่นสามรอบเลยเล่นไปชั่วโมงแล้ว
โอเค เลยจริง
โอ้กูไม่ติวฟิสิกส์เดี๋ยวกูนั่งเล่นเทนนิสเลย
เออเทนนิสดีกว่าไอ้เหี้ย
สอบก็สอบสัปดาห์หน้าแล้วเลย <laughs> สอบก็สอบไป
เออ ไอ้ช่าง เออช่างเป็นฟิสิกส์ตัวไอ้เหี้ยมึงเป็นนิดกูเลย
เฮ้ยเชี่ยรอดขา
มา
โอ้จ้ามีบาสไหมเล่นบาสไหมถ้าไม่มีบาสเล่นบาสเลย
จ้า เออ เออจริง
ไม่ถ้ามีบอลเล่นบอลมาแล้ว
เออจริง
เมื่อไหร่จะจบวะ
เออไอ้นี่เราสุดท้ายเราสุดท้าย
เอารอบนี้เสร็จก็ออกเลย
เออ
แล้วมาเล่นอย่างอื่นเล่นกีฬาเยอะแยะ
ต่อไปเออเยอะติ๊กกับอะไรพวกเนี้ยเออเนี่ย GTA
นึกถึงแอนิเมชันหน่อยที่ว่าแบบ ที่ว่าแฟรงกินเล่นเกมอะแล้วแฟรงกินมันไปติดมันชอบเล่นตีกอล์ฟดำน้ำอะไรนั่นเออ
อ๋อจำไม่ได้แล้วแล้วก็อะไรนะเย้ยาวนะ
เออเออ เออเย่
เอา
เออนั่นแหละมีอาบอะไรนะ
GTA นะ นี่กูได้ GTA 5 GTA 5มาแล้วถึงตกเล่นเลยแล้วก็โอ้แล้วก็เข้าในเกมมันหน้าตาเบื่อ
เล่นไม่มันเออ
เออ
ชอบแบบเออแต่ใครว่าใครที่แม่งชอบป้าละครับไม่มีน้อยใช่ไหมมันมีแค่คลิปเดียว
เออ
เฮ้ยไมเคิลไอ้ใช่ไมเคิลเล่นจน ลืมครอบครัว
เออเดี๋ยวว่าพอลืมแบบลืมกินน้ำกินท่าอ่ะ ไม่เดี๋ยวลืมแบบหาเงินให้ครอบครัวแล้วแบบครอบครัวแบบไงนี่นั่นไอ้เหี้ย
ตายห่า
ฝึกผอมเลย
นั่งกินแล้วก็ไปเล่นต่อ
เบาๆ เบา เบา
เบาเยี่ยเลย
ตอนนั้นกูก็
โอ้ น้อยบอกเบา
สีแดงคือเบาแต่กูก็เลยลอง ที่ไหนได้ป๊าบเต็มข้อเลยเหี้ย แบบว่า
จ้ามันขี้โกงโอ้มันหลอกผม
เบาเบา กลางกลาง
ไม่
เงียบไปตัวไป
ไม่
เกมแหละเกมอะไรเกม
พอไอ้เหี้ยพออ๋อ ออกได้ไงวะ
เหี้ยตีนี่ตามเลย
เกมหมา